สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีผลบอลโลกรอบคัดเลือกเอ่อที่เพิ่งแข่งกันไปเมื่อคืนวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามีข้อมูลจาก สอง โซนหลักๆ เลย ก็คือยุโรปกับแอฟริกา เดี๋ยวเราจะพยายามไล่ดูกันให้ครบทุกคู่เลยนะคะ ตามข้อมูลที่เราได้มา
ครับ เป็นคืนที่มีผลน่าสนใจหลายคู่เหมือนกันนะ มีทั้งตามคาดแล้วก็มีแบบเอ่อพลิกความคาดหมายนิดหน่อย ซึ่งแต่ละผลนี่ก็สำคัญหมดเลยครับ ต่อการเข้ารอบต่อไป
งั้นเรามาเริ่มที่โซนยุโรปกันก่อนเลยนะคะ คู่ที่น่าสนใจ ไอร์แลนด์เหนือแพ้เยอรมนีไป ศูนย์หนึ่ง ค่ะ
ครับ ประตูเดียวจากนิกเวลเทอร์มาเดอร์นาทีที่ สามสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ ทำให้เยอรมนีตอนนี้ก็ขึ้นนำกลุ่ม เอ ไปมี เก้า แต้มเท่าสโลวาเกีย แต่ลูกได้เสียดีกว่า
อืม เยอรมนีก็ยังรักษาฟอร์มได้ดีนะครับ ส่วนในกลุ่มเดียวกัน สโลวาเกียเองก็ไม่พลาดเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ค่ะ สโลวาเกียชนะลักเซมบวร์กไป สองศูนย์
ครับ เก็บ สาม แต้มสำคัญทำให้กลุ่มนี้ยังต้องลุ้นกันต่อยาวๆครับ
ค่ะ แล้วก็มีคู่สโลวีเนียเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์แบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์
ครับ คู่นี้เสมอแบบ เอ่อ ไม่มีประตูก็แบ่งแต้มกันไป อาจจะมีผลเหมือนกันนะครับตอนท้ายๆ
อืมก็น่าสนใจนะคะ ส่วนอีกคู่ที่เอ่ออาจจะเซอร์ไพรส์นิดหน่อยสวีเดนแพ้ในบ้านให้คอสโว ศูนย์หนึ่ง ค่ะ
โอ้ อันนี้น่าจะเป็นผลที่แฟนบอลสวีเดนอาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะครับ แพ้ในบ้านให้ทีมที่อันดับอาจจะเอ่อไม่ได้สูงเท่า
ใช่ค่ะ ส่งผลต่อสถานการณ์ในกลุ่มแน่ ๆ ทีนี้มาคู่ที่ยิงกันเยอะบ้าง ไอซ์แลนด์เปิดบ้านเสมอฝรั่งเศสไป สองสอง
คู่นี้สู้กันสนุกเลยครับ ไอซ์แลนด์นี่ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะ การยันเสมอทีมใหญ่อย่างฝรั่งเศสได้นี่ไม่ธรรมดา
ค่ะ สู้ได้ดีจริง ๆ ต่อไป ยูเครนชนะอาเซอร์ไบจาน สองหนึ่ง
ครับ อันนี้ก็เป็นไปตามคาดของยูเครนนะครับ เก็บ สาม แต้มไป แต่ก็ไม่ได้ชนะขาดมาก
ค่ะ แล้วก็มีผลเสมออีกคู่ มาซิโดเนียเหนือเสมอคาซัคสถาน หนึ่งหนึ่ง
อืม เสมอกันไปแบ่งแต้มกันไปครับ
และปิดท้ายโซนยุโรปด้วยคู่ที่แบบยิงกันเยอะมาก เวลส์แพ้เบลเยียม สองสี่ ค่ะ
คู่เลย โดยเฉพาะเบลเยียมนี่คมมาก แต่เวลส์ก็ยังยิงคืนได้ สอง ลูกนะ
ค่ะ เกมคงสนุกน่าดูเลย เอาละค่ะ นั่นก็เป็นภาพรวมทั้งหมดจากโซนยุโรปที่เรามีข้อมูลมานะคะ คราวนี้เราข้ามไปดูที่โซนแอฟริกากันบ้าง อันนี้ก็มีหลายคู่เหมือนกัน
ครับ โซนแอฟริกานี่เหมือนจะมีผลเสมอเยอะหน่อยนะครับ โดยเฉพาะเสมอแบบ ศูนย์ศูนย์
ใช่เลยค่ะ เริ่มจากซูดานใต้เสมอโตโก ศูนย์ศูนย์ เคเมรูนก็เสมอแองโกลา ศูนย์ศูนย์ เหมือนกัน แล้วก็มอริเชียสเสมอลิเบีย ศูนย์ศูนย์ อีกคู่
ครับผมเสมอ ศูนย์ศูนย์ สาม คู่ติดเลย อาจจะเล่นกันรัดกุมหรือว่าเอ่อจังหวะสุดท้ายอาจจะยังไม่คมกัน แต่การไม่เสียประตูก็สำคัญนะครับ
ค่ะ ยังมีเสมออีกคู่หนึ่งแต่ว่ามีสกอร์นะคะ อิเควทอเรียลกินีเสมอไลบีเรีย หนึ่งหนึ่ง
อ่า อย่างน้อยคู่นี้ก็มีประตูให้เห็นบ้างครับ
ทีนี้มาดูผลที่มีการแพ้ชนะกันบ้างค่ะ เลโซโท อันนี้มีเซอร์ไพรส์เล็กๆ ชนะซิมบับเวไป หนึ่งศูนย์
ครับชัยชนะนัดนี้ของเลโซโทนี่สำคัญมากนะครับ ในแง่ของกำลังใจ แล้วก็การเก็บแต้มในกลุ่ม
ค่ะ ส่วนเคปเวิร์ดนี่โชว์ฟอร์มดีเลย ชนะเอสวาตินีไปขาดลอย สามศูนย์
โอเคเวิร์ดนี่น่าจับตาครับ ชนะขาดแบบนี้ถือว่าส่งสัญญาณถึงทีมอื่นในกลุ่มเลย
ค่ะ แล้วก็มีเซาโทเมแอนด์ปรินซิเปชนะมาลาวีไป หนึ่งศูนย์
ครับผมเป็นอีกทีมที่เก็บ สาม แต้มได้ แม้จะแค่ลูกเดียวแต่ก็สำคัญมาก
และปิดท้ายที่ทูนิเซียค่ะ ถล่มนามิเบียไป สามศูนย์ เหมือนกัน
ทูนิเซียนี่ก็เป็นทีมแข่งอยู่แล้วนะครับในแอฟริกา ผลแบบนี้ก็ตอกย้ำคุณภาพของเขาเลย แล้วก็ทำให้สถานการณ์ในกลุ่มดูดีขึ้นเยอะเลยครับ
โอเคค่ะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับผลบอลโลกรอบคัดเลือกจากทั้งโซนยุโรปแล้วก็แอฟริกาของวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่เราได้ข้อมูลมา ก็มีทั้งผลที่ตามคาด ผลเสมอที่อาจจะดูอึดอัดบ้าง แล้วก็ชัยชนะที่น่าประทับใจนะคะ
ใช่ครับ ทุกๆ ผลเนี่ยมันก็เหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆนะครับในเส้นทางสู่บอลโลก แต่สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ ไอ้ผลที่มันพลิกๆหน่อย อย่างคอโซโวชนะ หรือเลโซโทชนะ หรือแม้แต่ฝรั่งเศสที่เสมอเนี่ยมันจะส่งผลต่อไปยังไงในเกมหน้า แล้วทีมไหนจะฉวยโอกาสจากสถานการณ์แบบนี้ได้ดีที่สุด อันนี้น่าติดตามครับ
ค่ะ ก็ต้องตามดูกันต่อไปยาวๆเลยนะคะ หวังว่าการสรุปผลทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาวันนี้ จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ